สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง THEAUM CHANNEL นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนสมัครเป็นครีเอเตอร์ของ CapCut เนาะเผื่อแบบช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยหารายได้พิเศษเสริมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอป CapCut นะคะก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีข้อเงื่อนไขสักนิดนึง แต่ว่ารู้สึกว่าเขาเรียกว่าไงอะเดี๋ยวนี้มันสมัครง่ายขึ้นกว่ารอบก่อนๆเยอะเลยนะคะ ก็คืออนุมัติไวมากนะ จากที่ลองสมัครมานะคะ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ถ้าการสร้างรายได้อะมันจะต้องส่งออกภายใน 7 วัน 1,000 นะคะ แล้วก็จะมีกติกาเล็กๆน้อยๆเนาะ ทุกคนก็ต้องไปอ่านเอานะคะ มันก็จะมีให้สร้างแบบมีฟรีแล้วก็ไม่ฟรีเนาะ ก็อันนี้จะมาแค่สอนว่าสมัครยังไงนะคะ แล้วก็กดตรงไหนเนาะ ฉบับล่าสุดนะคะ เพราะว่าก็ยังมีคนคอมเมนต์มาอยู่เนาะว่าให้สอนสมัครของ CapCut ล่าสุดให้หน่อยนะ ก็เลยอ่ะมาสอนให้ละกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็เข้ามาที่ CapCut นะคะ ทุกคนก็ไปที่ฉันนะคะ ทุกคนจะเจอคำว่าฉันใช่ไหมพอเรากดเข้าไปทุกคนจะเจอตรงนี้ ทุกคนจะเจอสมัครเป็นครีเอเตอร์ทุกคนก็แตะเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นก็เลื่อนขึ้นนะคะ มันก็จะให้สมัครเลย เราก็สมัครเป็นใส่อีเมลของเรานะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะมากดที่ลิงก์นำเข้าจาก TikTok นะคะ เราจะต้องแบบเคยตัดต่อมาก่อนแล้วนะคะ ทุกคนเพื่อให้ CapCut อ่ะมันสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะคะ แล้วก็กดวางคลิปวิดีโอนั้นนะคะ มาใส่ มันก็จะขึ้นวิดีโอล่าสุดของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มรูปภาพเนาะ จากนั้นนะคะมันก็จะมีบัญชีโซเชียลนะคะ ช่องทางอื่นๆ อุ้มก็ใส่เป็น YouTube ไปเนาะ นี่พอกดไปมันก็จะแบบให้รอ ซึ่งรอไม่นานนะคะทุกคน ตอนแรกสมัคร 38 ตอนนี้ 42 คือแบบไวมากนะคะทุกคน นี่มันก็จะขึ้น คุณได้เป็นแม่แบบแล้วเนาะ คุณครีเอเตอร์แม่แบบอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถสร้างได้เลยเนาะ แนะนำว่าแบบนี่ทุกคนจะกดที่กระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะแสดงความยินดีให้เราเนาะ จากนั้นนะคะ มันก็จะให้รหัส เราก็สามารถแบบโพสเทมเพลตได้เลยนะคะของเราแล้วมันก็จะมีให้เก็บคะแนนด้วยนะคะทุกคน เพื่อแบบไต่เลเวลขึ้นไป เพื่อว่าคนมันจะได้เข้าถึงง่ายๆ เราจะได้เป็นช่องที่แบบ professional นะคะทุกคน คนก็จะติดตามแบบเปิดการมองเห็นให้เรานะคะ จะง่ายมากนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็มาที่ภารกิจเนาะระดับ นี่มันก็จะมีให้บอกนะคะว่าให้ทำอะไรแล้วก็จะมีคะแนนบอก เนาะ ของตอนนี้ที่เพิ่งสมัครมันก็จะอยู่ระดับ0นะคะ มันก็จะให้ทำง่ายๆแล้วมันก็จะมีเวลาของ จำกัดเวลาด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นเทรนเนาะ มันภารกิจมันก็จะมีแบบสร้างรายได้ฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะคะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสมัครเป็นครีเอเตอร์แม่แบบของ CapCut นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่หารายได้ได้ง่าย แต่ว่ามันก็จะต้องใช้ ที่มันเป็นเทรนด์กระแสสักนิดนึงนะ คนจะได้ส่งออกเยอะๆนะคะ มันก็ถึงจะได้เงินเนาะก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากทุกคน นะคะ ก็ถ้าอยากให้สอนว่า มันเป็นยังไงแล้วก็วิธีถอนเงินอะไรเงี้ยก็ต้องขอรอดูยอดวิวคลิปนี้ก่อนนะอันนี้แค่แบบมาสอนสมัครนะคะเผื่อใครอยากจะหารายได้พิเศษเสริมนะ ตอนนี้ก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ดีนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ